ค่ะ ภารกิจ บ่ายนี้นะคะ กับการเปลี่ยนกระถางของ โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น ตัวนี้เลี้ยงมาปีกว่าแหละ เป็นต้นไม้ เพาะเมล็ดนะคะ จากฝักของต้นแม่ที่บ้านเมื่อปี ปีที่แล้ว ปี ปีหน่อยๆนะคะ ตอนนี้พอมันเริ่มโตแล้วมันก็จะโตเร็ว ไม่ได้ตั้งใจจะมา เปลี่ยนกระถางนะคะ แต่พอดีต้องการ ต้องการได้ขุยมะพร้าวไอ้พวกนี้จากกระถางเล็กๆมันน่ะ ก็เลยยกขึ้นดู ปรากฏว่ารากเขาเต็ม รากเต็มแล้วแบบข้างล่างมันเป็น น่าจะเป็นดินที่เราผสมปลูกแคคตัสแล้วก็ผสมกับ ขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับแบบเนี้ย แต่พอข้างล่างรากมันไปต่อไม่ได้ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจยกดูทั้งหมดนะคะ ยกดูทั้งหมด จริงๆไอ้โชคเก้าชั้นมันต้องการแค่มะพร้าวสับเนี่ยนะคะ ผสมกับขี้วัว ก็พอนะ มันต้องการแบบโปร่งๆอะค่ะ แต่ว่าเล็กๆอาจจะต้องใช้เป็น ขุยมะพร้าวสับสับละเอียดแบบนี้ได้นะคะ พอโตระยะหนึ่งพอรากมันเริ่มมันเริ่มแข็งแรงเริ่มโตๆแบบนี้ค่ะ ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวสับหยาบได้นะ ปีที่แล้ว เพาะรอดมาได้ สิบกว่าต้นนะคะสิบกว่าต้นอ่านี่ปลูกแหละ ถ้าถ้าข้างล่างดินมันแน่นน่ะรากมันก็ลงต่อไม่ได้นะคะพอรากมันลงต่อไม่ได้ มันก็มันก็ไม่โตนะ มันอาจจะเป็นกระถางที่มันไม่เหมาะ ไม่เหมาะแต่แรกนะคะ ก็เลยเอามาผสม ผสมใหม่ เพิ่ม กากมะพร้าวสับเข้าไป ดินตัวเก่าก็ยังเป็นก็ยังใช้ได้นะคะ แต่เพิ่มความโปร่งนี่แหละ เอากากมะพร้าวสับคลุกเข้าไป บางทีเราก็หยอดไอ้ปุ๋ยเม็ดละลายช้า บ้างนะคะ บ้างเป็นระยะ บางทีก็หยอดไอ้ตัวเทอร์โมโคส ปุ๋ยตัวเดียวกันกับที่ใช้ในพวกแคคตัสอะค่ะ ซื้อมาทีเดียวเวลาเราให้ปุ๋ยเราก็จะให้ไป นี่จะสังเกตว่าดินมันเป็นแบบ หินปนทรายอ่ะ น่าจะเป็นดินแคคตัสอะนะคะ ที่เรา บางทีเราผสมเยอะ จริงๆพวกนี้ก็ อุดมสมบูรณ์ด้วยปุ๋ยนะคะ ดินแคคตัสที่เราผสมไว้ตั้งแต่ครั้งแรกอะ แต่ว่าพอมันถึงจุดที่ดินมันแน่นข้างล่างอะค่ะ มันก็ไปต่อไม่ได้ เราเลยเอากระถางไซส์ใหญ่ น่าจะเป็นแปดนิ้ว แปดนิ้วนะคะ มา เปลี่ยนรอบนี้คงอยู่ได้ยาวๆเลยแหละ อยู่ได้น่าจะเป็น ไม่หกเดือนก็ปีนะ แล้วก็เอา เอาเนี่ยค่ะ โปะลงไปใหม่เหมือนเดิม ที่ข้างล่างมันเป็น กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับผสมกับ โรยขี้วัวไว้นิดๆนะคะ โรยขี้วัวไว้นิดๆ เดี๋ยวรากมันก็จะเดินลงไปใหม่ ถ้ารากมัน มันประมาณเนี้ยนะคะ เป็นกอแบบเนี้ย มันก็ตายยากละ แค่เปลี่ยนดิน เปลี่ยนไอตัววัสดุปลูกอะค่ะ ทุกหกเดือนหรือปีนึงก็ได้นะ ไอ้นี่เราก็น่าจะเปลี่ยนมานานเกินหกเดือนแล้วแหละ ไอ้นี่กอมันเล็กก็กระถางเล็กหน่อย ก็หากระถาง กระถางเก่าๆที่มีในบ้านไปก่อนเนาะ เอาไว้โตเมื่อไหร่ พร้อมที่จะขึ้นหิ้งเมื่อไหร่ก็หาค่อย หากระถางสวยๆมาเปลี่ยนให้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้กระถางกระถางสวยๆแพงมาก กระถาง เล็กๆก็ร้อยละ ถ้าไซส์ยี่สิบนิ้วก็ปาไปร้อยแปดสิบสองร้อย อยู่ไปก่อน อยู่พลางๆไปก่อน ไหนจะแคคตัส ไหนจะโชคเก้าชั้น <laughs> ปลูกเยอะก็จะเสีย ค่าไอ้พวกเนี้ยเยอะ แต่ไม้พวกนี้เขาชอบชอบแดดลำไรนะคะ ชอบแสงตอนเช้านะ ปลูกไว้ใต้เงาไม้นี่แหละ มันเป็นไม้มงคลเนาะ โชคเก้าชั้น ผสมกับมะพร้าวสับไปเยอะๆ เนี่ยค่ะราก รากใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะรอดแล้วนะ นี่แบบนี้ อายุปีกว่า ปีครึ่งได้แล้วมั้ง เราเพาะเมล็ดตั้งแต่ มิถุนาหกสี่ มิถุนาหกสี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มิถุนาหกห้า ใช่ประมาณนั้นละค่ะ เมษาพฤษภา มิถุนาปีหกสี่ มิถุนาหกห้าก็ปีหนึ่งเนาะ อันนี้มันปีมันจะย่างสองปีละ มันโตไม่เท่ากันนะคะ มันก็แล้วแต่มั้งว่า รากเขาอะ จะดูดสารอาหาร ตัวไหนได้เก่งกว่ากันนะคะ เพาะพร้อมกัน บางอันก็ยังกระจิ๋วอยู่เลย แต่พอมันได้โตแล้วมันก็ก็โตเร็วนะคะ พวกนี้วัสดุปลูกเขาจะชอบ ชอบไม่แน่นมากนะคะ จะต้องหลวมๆนิดนึง ถ้าแน่นๆแบบเนี้ย มันหนักเนี่ยสังเกตเนี่ย จริงๆมันเป็นพวกกระถาง จริงๆก็กระถางนี้ได้แหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้วัสดุปลูกอะไร เดี๋ยวเราจะถอดให้ดู เนี่ยค่ะ ข้างล่างมันแน่น มันแน่น มันเป็น หินปนทราย น่าจะเป็นไอตัวปลูกแคคตัสนั่นแหละค่ะ รากมันก็เดินต่อไม่ได้ มันก็จะอยู่แถวๆข้างบนๆ พอบนๆมันจะเป็น ไอตัว มะพร้าวสับละเอียดนะ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมะพร้าวสับละเอียดหรอก มัน มันซื้อผิดมานะคะ ซื้อผิดมา จริงๆ ถ้าจะให้ดีก็คือไอ้มะพร้าวสับหยาบ นะ สำหรับโชคเก้าชั้นนะคะ ก็มาคลุกกับ วัสดุปลูกพวกปุ๋ยอินทรีย์ มูลไส้เดือนก็ได้นะคะ ขี้วัวก็ได้ ก็ผสม กะกะเอานะ ตัวนี้เดี๋ยวเราผสมไอ้ตัว กากมะพร้าวสับหยาบก็จะเพิ่มความ ความโป่ง ให้วัสดุปลูกเขาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เหมือนกระถางใหญ่จะไม่พอ เดี๋ยวต้องไปรื้อกระถางเก่า แอบเก็บไปแล้วเพราะมันรก แอบเก็บไปก็ต้องรื้อมาใหม่นะคะ นี่ นี่ข้างล่างเราก็จะรองขุยมะพร้าว มะพร้าวสับเต็มๆเลยนะคะ ก็จะมีขี้วัวรองอยู่อีกชั้นหนึ่ง ก็เอาตัวนี้ใส่ลงไป แล้วก็โปะชุดนี้ลงไป ให้รากมันได้อาหารอยู่นะคะ แล้วมันค่อยๆแทงลงไปข้างล่าง จริงๆจะเยอะไปด้วยซ้ำเดี๋ยวเอา เอาขุยมะพร้าวสับโปะเลยนี่ เขาบอกว่ามะพร้าวสับที่เอามาใหม่ๆอะค่ะ มันจะมีสารแทนนินที่มันเป็นพิษกับต้นไม้ แต่เราเขาก็บอกว่าให้แนะนำให้แช่น้ำก่อน ก็ไม่ไม่เสมอไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้แหละ แช่น้ำบ้างไม่แช่น้ำบ้าง พอต้นไม้มันโตแล้วค่ะ มันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะ แต่ถ้าต้นไม้เล็กๆอะมันก็ไม่แน่ พอดีต้นไม้มันโตแหละ เราก็จะโปะๆไปแบบนี้นะคะ มันช่วยเก็บความชื้น มันชอบความชื้นนะ แต่มันไม่ชอบแฉะ มันชอบความชื้น แต่มันไม่ชอบความแฉะเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากระถาง เดี๋ยว ไปหาไอ้ใหญ่ๆมาแป๊บหนึ่งนะคะ แบบเนี้ยต้นเล็ก ในกระถางเล็ก รากมันกุด มันไม่ได้กุดหรอกค่ะ มันลงต่อไม่ได้นะ มันลงต่อไม่ได้ ก็จะต้องเปลี่ยนดินมันแหละ เปลี่ยนดินมันเนี่ยมันก็ห่อกันอยู่แค่ แค่กระจุกข้างหน้านี่ค่ะ มันก็ครึ่ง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 รากอากาศเหมือนกันนะ บางทีรากมันก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ นี่ จริงๆดินพวกนี้เปลี่ยนเอาไป <laughs> ปลูกแคคตัสน่าจะเหมาะกว่า เป็นไรผสมผสมกันไป อันนี้มันเป็นกอเล็ก กอเล็กๆที่แบบจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่แล้วก็เลยขยุ่มมันไว้รวมกัน ไหนๆมันอยู่อย่างนี้แล้วก็ให้มันอยู่อย่างนี้ต่อไปเนาะ สามกอ สามสี่กอด้วยซ้ำไปนะคะ มันไม่ค่อยโต ที่บอกว่าเพาะเมล็ดพร้อมกันเนาะ แต่มันไม่ค่อยโต ตัวนี้ได้กระถางใหญ่มา เนี่ยค่ะ แฉะ ข้างล่างมันระบายน้ำไม่ดีนะคะ ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เลยได้กระถางใหญ่มาใช้ กากมะพร้าวเกือบ รอบนี้ใช้กากมะพร้าวสับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ เป็นต้นเล็กต้นน้อย ที่เอาปลูกรวมกันตั้งแต่ครั้งแรก เพราะคิดว่ามันจะไม่รอด พอมันรอดออกมารากมันก็เลยพันกัน เป็นไรให้มันอยู่อย่างนี้ก็ได้ให้มันโตเต็มที่แล้วเราค่อย ค่อยแซะมันออกมา แบ่งนิดๆก็ได้จะได้หายใจออก ประมาณนี้เนาะ ดินเขาก็มีปุ๋ยดีนะ แต่ว่ามัน มันไม่โปร่งแค่นั้นเองนะคะ วัสดุปลูกของต้นไม้แต่ละอย่างมันจะใช้ไม่เหมือนกัน ต้องคอยสังเกตนะคะ สังเกตเนี่ยค่ะ ได้จากการที่ลองผิดลองถูกด้วยแหละ ซื้อขุยมะพร้าวสับมาตั้งใจจะเอามาเปลี่ยน เปลี่ยนต้นโมก สงสัยจะได้ไปซื้อใหม่ ต้นโมกหลังบ้านดินมันแน่นเหมือนกัน ไซส์ใหญ่ปลูกมาสิบกว่าปี ยกยกลื้อลื้อลื้อยกยกใส่กระถาง สุดท้ายก็เลยว่าเออดินมันแน่นว่าจะเอา กาบมะพร้าวสับซื้อมาไว้นานแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเอามาเปลี่ยน ไอ้นั่น ให้โชคเก้าชั้นก่อนแล้วกัน พวกไม้ใบตระกูลไม้มงคลนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้วัสดุปลูกอะไรมากมายนะคะ ที่เราสังเกตที่เราเคยเลี้ยงนะ ที่เป็นลักษณะไม้ใบพวกอย่างเงี้ยค่ะ ไม้ใบทุกอย่าง ไม้ใบที่อยู่ในร่มลำไรอะค่ะ ใช้แค่นี้ก็พอ แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยเม็ดละลายช้า ปุ๋ยเม็ดละลายช้ากับขี้วัว ก็สวยแล้วนะคะ อันนี้ไปแย่งกระถาง กระถางของต้นพุดกุหลาบ ที่รื้อมาจากแปลงแคคตัสก่อนที่จะเอาแคคตัสลงอะเนาะ ปรากฏว่ารากเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวต้องหาเย็นๆต้องหากระถางใหญ่ๆใส่ให้เธอใหม่ ไปแย่งมาใส่โชคเก้าชั้น ตัวนี้ดีกว่า โอ้ยตะขาบ ไส้เดือนก็มี ไอ้ไส้เดือนน่ะไม่เท่าไหร่อยู่ต่อไป แต่ตะขาบก็มุดๆไป เดี๋ยวนะ ไส้เดือนมันก็ นี่นะ ชอนชัยต่อไปก็เป็น มูลไส้เดือนนะคะ มันก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยให้พืชพวกนี้แหละ ไส้เดือนอยู่ได้ก็แสดงว่ามันไม่มีสารเคมีเนาะ สังเกตดูนะว่าใครที่แบบใช้สารเคมีเยอะๆค่ะ เวลา ขุดลงไปข้างล่างมันจะไม่ค่อยเจอไส้เดือนหรอก นี่ เดี๋ยวถ้า ดูเป็นที่เป็นทางแล้ว อยากให้มันสวยก็เอาหิน หินเม็ดสีขาวมาโรยก็ได้ค่ะ แต่กระถางมันไม่สวยนะ โรยไปก็หนักเปล่า ลำบากต่อการเคลื่อนย้าย จะสังเกตได้เลย แม้แต่เราไม่ไม่ต้องรื้ออะค่ะ ไม่ถึงขั้นต้องรื้อดูอะ ถ้าต้นเขาสวยแบบเนี้ย แสดงเนี่ยว่ารากข้างล่างอะเขาเต็มนะคะ ถ้าถ้าเส้น ต้นพร้อมกันเนาะ ต้นที่มันโตพร้อมกันนะคะ ถ้ามันแบบแกรนๆแบบเนี้ย คือรากมันไปต่อไม่ได้ แล้วมันหาอาหารไม่ได้ นี่ก็รากเยอะอยู่นะ แต่ไม่ค่อยงาม เดี๋ยวเราจะหา ก้นกระถางลึกๆมาใส่ให้ เดี๋ยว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 มีตะขาบตัวเล็กๆมันไหลลงไปใน กระบะมะพร้าวเรา เดี๋ยวมือคว้านไปคว้านมาจะเจอดี ไม่กลัวนะ แต่อย่ากัด ไม่กลัวนะ ห้ามกัดแค่นั้นแหละ มือนี่ล้วงดีเกิน <laughs> นี่ นี่เมื่อกี้ เทอย่างงี้ไง แล้วตะขาบตัวเล็กๆอ่ะ มันก็วิ่งลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราต้องเทไอ้ตัวนี้ให้มันวิ่งหนีกัน อันนี้มีสามต้นเล็ก สามต้นเล็กจะใส่กระถางเก่าก็ยังพอได้อยู่ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ขี้เกียจไปหากระถางเดี๋ยวเปลี่ยนแค่ เปลี่ยนแค่วัสดุมัน เปลี่ยนวัสดุแล้วก็ใช้กระถางเก่า เอาสีอึดแล้วก็ โชคเก้าชั้นมันเป็นไม้มงคลเนาะ แล้วมันก็ใบมันสวย ดูแล้วมันก็สวยดี อ่ะ อันนี้ อันใหญ่อันเดียวกัน อยู่ไหนเนาะ วิ่งดึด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 ลงไป อย่ากัดแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้ากัดจะจบข่าววันนี้จบข่าว จบการแสดง ว่าได้ลูกตะขาบ อยากจะแยกจริงๆเลย แยกได้ไหมเนี่ย จะตายไหม บางทีมันเกาะกัน แยกก็เหมือนเราแบ่งหน่อ มันอาจจะมีรอยแผลบ้าง แต่มันจะทำให้โตต่อได้ มันอยู่นานจนมันพันกัน โอ้ย สี่ต้น แต่ว่าจะรวมมันใส่กระถางเดียวกันเลยเนี่ย ไม่ได้ สี่ห้าต้นต้องแยกเป็นสอง ถ้าไม่แยกเป็นสองเดี๋ยวรากมันออก มันก็จะต้องมานั่งปลูกใหม่ จริงๆขั้นตอนนี้นะ ถ้ามีปุ๋ยอะ ปุ๋ยเม็ดอะ ปุ๋ยเม็ดละลายชาก็โรยได้อีก ถ้าไม่มีก็ขี้วัวก็โรยได้นะคะ แต่ว่าจะแยกแค่สอง อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่ อ่ะ สองกัน เอาไปยาวๆไปด้วยกัน จะได้อยู่นานๆสัก ห้าหกเดือน โตค่อยว่ากัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เล็กๆ ไอ้พวกตะขาบมันก็มาความชื้นแหละ มันมาอยู่เพราะมันมีความชื้น เรียบร้อย จริงๆเขาบอกว่าจะให้ดีนะคะ การย้ายพวกต้นไม้ พวกปลูกต้นไม้ค่ะ ให้ทำตอนเย็น เพราะว่ามันจะช่วยลดเรื่องการคายน้ำเนาะ ต้นไม้มันจะได้ไม่เหี่ยว แต่ว่าไอ้นี่มันอยู่ในร่มอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บมันไว้ในร่มแบบนี้สัก แต่โซนหน้าบ้านเรามันร่มอยู่แล้วนะ มันรับแค่ แค่แดดลำไร แล้วเอาเขาโยกมารับแดดลำไรช่วงเช้าๆมันก็โตดี เดี๋ยวคงจะวางไว้ในโซนหน้าบ้านต่อไป ไม่ได้ตั้งใจจะมาย้าย <laughs> เสร็จเลย เหนื่อยแหละ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาล้างกระถางเก็บ รดน้ำก่อน นี่ เอ๊ะน้ำไหลอะ นี่ ที่ว่าไอ้อะไรนะ พุดกุหลาบเมื่อกี้ที่เอา ที่เอากระถางมันไปอะค่ะ นี่ รากเต็มเลย เดิมมันเคยอยู่ตรงแนวกำแพงตรงนั้นนะคะ พอดีเราต้องการแปลงปลูกแคคตัสเราเลยย้ายมันมา จะทิ้งก็เสียดาย มันเป็นการ ชำเนี่ยค่ะ จะใช้กิ่งชำแบบควบแน่นนะ พุดกุหลาบนี่มันโตเร็ว มัน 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 มันขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เอากิ่งที่ ครึ่งอ่อนครึ่งแก่เอามาชำ ชำแบบควบแน่น ดูจาก YouTube อะค่ะ ชำง่าย ปีสองปีสามปีก็โตให้ดอกอะนะคะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะเตรียมเอาย้ายกลับบ้านเนี่ย แต่พอแผนเปลี่ยนก็เลยไม่รีบ ชำเมื่อไหร่ก็ได้นะ จะว่าไปถ้า ถ้าสมมุติว่าแพลนจะกลับ ปีหนึ่งอะค่ะ เตรียมล่วงหน้าปีหนึ่งก็ทัน เพราะว่าต้นใหญ่มันก็ขนย้ายยากเนาะ จริงๆเอาชำแค่ติดอะไม่เกินสามสิบเซนมันก็ย้ายได้แล้ว เราเลยเหลือเก็บไว้ต้นหนึ่ง ต้นแม่พันธุ์เราก็ได้มาต้นเดียวเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ให้น้ำกันซะหน่อย มีต้นหนึ่ง มัน คล้ายๆต้นด่างนะ แต่ไม่รู้ว่ามันด่างหรือมันเจอแสง มันก็ด่างเพราะมันเจอความร้อน ต้องดูว่าเก็บในร่มแล้วยังมันมีความด่างอยู่ไหม รดน้ำชุ่มๆ ถ้าน้ำมันไม่นองในกระถางก็แสดงว่าวัสดุปลูกที่เรา เราใช้อะค่ะ มันโปร่ง มันโปร่งเพียงพอนะ ค่ะ ก็รดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ เป็นอันเสร็จ ภารกิจ เปลี่ยนกระถางนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำตอนเย็นๆค่ะ สี่ห้าโมงเย็น แล้วก็ต้นไม้มันจะได้ไม่เฉานะ ถ้าเป็นต้นไม้อย่างอื่นนะคะ แต่ตัวโชคเก้าชั้นมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะทนอยู่เหมือนกัน ก็เลยมันอยู่ในร่มอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องพักในร่มอีก จริงๆเขาก็อยู่แดดรำไรนะคะ เขาไม่ใช่ต้นไม้ที่ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราจะปลูกเรียงไอ้รวมกับเขาฤาษีเงี้ยค่ะ เวลารดน้ำเขาฤาษี น้ำข้างล่างอะค่ะ มันก็จะหยดไปหาโชคเก้าชั้นนะ มันก็จะทำให้ ไม่เสียน้ำเปล่า ส่วนใหญ่กลางวันน่ะ บ้านเราจะอากาศดีนะคะ ลมอย่างเงี้ย ลมช่วงนี้จะเป็นลมที่พัดมาทางทิศใต้นะคะ เป็นลมทะเลแล้วนะ ถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะมาทางทิศเหนือ ตัวนี้จะเป็นเขาเขียวนะ ที่ ที่เห็นใน background เนี่ยนะคะ เลี้ยงมาสองปีกว่าแล้ว เขาเขียวก็คือเขียวยาวโดยที่ไม่รดน้ำนะคะ เขาเขียวยาวโดยที่ไม่รดน้ำ เขาบ้านเราจะเลี้ยงอยู่สองสายพันธุ์นะคะ มีเขาเขียวกับเขาเทา นะคะ มันก็จะช่วยกรองในเรื่องของกรองอากาศนะ จริงๆสีเขียวมันก็ ดูแล้วมันก็สดชื่นอยู่แล้วเนาะ ถ้าคนชอบที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็มีพื้นที่หน่อยเนาะ มีพื้นที่อากาศถ่ายเท แล้วก็มีมุมรับแสงตอนเช้าๆอะค่ะ เขาฤาษีเขาก็โตดีนะคะ ดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็ร้อยอย่าให้มันหนาหรือมันบางจนเกินไปนะคะ อย่างช่วง ช่วงนี้หน้าร้อน ร้อยหนาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยมีความชื้นอะนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนน่ะ มันต้องขยายออก ตอนนี้เริ่มหนาแหละ แต่มันยังไม่ใช่หน้าฝน เราก็เลย ขยายไปบางโซนเนาะ ตัวนี้เขาเขียวปีนี้ก็ขยายได้เยอะนะคะ มาอยู่ในแนวเนี่ยเดี๋ยวจะพาดู ไอ้นี่ขาวเทา เนี่ยตอนที่ไม่รดน้ำมันก็จะเทาๆแบบเนี้ยนะคะ แต่ถ้ารดน้ำแล้วมันจะเขียว ไอ้นี่เทาสลับเขียว นี่ก็จะจัดหมวดหมู่ให้มันอยู่ มันยังขี้เกียจอยู่ ทำหลายอย่างไง ทำหลายอย่างก็จะประมาณนี้ นี่ก็เริ่มลามมาข้างบ้านนะคะ นี่เทาๆ เข้าเทามันขยายง่ายนะคะ เข้าเทามันขยายง่าย ช่วงนี้แดดมันแรงทั้งวัน มันไม่มีร่มไม้ เราก็เลยใช้ไอ้ตัวตะแกรง ถาดพลาสติกอะค่ะ รองข้างบนเพื่อกันแสง มันก็ช่วยได้นะคะ ไม่งั้นข้างบนมันจะไหม้ นะคะ มันก็จะสวยตอนที่มันเล่นลมพลิ้วๆแบบนี้นะคะ